ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณมีฝัน มีไอเดียที่สร้างสรรค์ มีเรื่องราวดีๆที่อยากบอก นำความตั้งใจของคุณ แล้วมาหาเราไทย พี บี เอส เปิดพื้นที่ให้ทุกคนมาผลักดันฝันของคุณไปกับเรา
ผมนะครับ จากคนที่เป็นพ่อครัวธรรมดาที่มีความรู้เล็กน้อยนิดเดียว เมื่อได้มาทำรายการที่นี่ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นี่ และได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่นี่ทำให้ผมมีการพัฒนาชีวิตไปในทางที่ดีมากขึ้นรวมทั้งมีแฟนรายการติดตามเยอะมากและมีความสุขมากเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ไทยพีบีเอสนะครับจะเปิดรับข้อเสนอหรือว่า commissioning ในครั้งต่อไปนะครับผมเร็วๆนี้เลยนะครับ ยังไงอยากชวนคนที่มีไอเดียมีคอนเทนต์มีเรื่องราวอะไร ก็ลองมาแชร์มาแบ่งปันกันที่ไทยพีบีเอสของเราได้นะครับ
เปิดรับข้อเสนอรายการวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ดูรายละเอียดการเสนอรายการที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPbs ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอมมิชชันนิ่ง นำฝันของคุณมาสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ชีวิตวิถีใหม่กับเรา